สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกันที่สวนหญ้า วันนี้แม่ควานว่าจะมาร่อนนะคะหญ้าตรงนี้ทิ้งเลย ก็จะเก็บหญ้าไปให้พี่มดกินนะคะ แล้วก็จะดูว่า มันขึ้นหรือมันไม่ขึ้นนะคะ ถ้ามันขึ้นเราก็จะเอาปุ๋ยมาลง อันนี้ก็ร่อนนะคะ ไปเรื่อยๆอันนี้ก็ร่อนไว้เมื่อเช้า นี่เป็นหญ้าที่เราปลูกใหม่นะคะ นี่ อันนี้ปลูก2 รอบแล้ว อันนี้ก็ ปลูกนะคะ ตอนนี้ขึ้นสวยเลย หน้าฝนจะสวยงามมากค่ะนี่หญ้าของเรา นี่ค่ะ เป็นหญ้าที่เราปลูกปีนี้ค่ะนี่นะคะเพิ่งปลูก สวยนะคะ สวยสวยมาก แต่พอหน้าแล้งเข้ามานะคะ หน้าแล้งเข้ามา หน้าแล้งเข้ามาหญ้าก็จะตาย เพราะว่าตรงนี้แม่ควานก็ปลูกเมื่อปีที่แล้วนะคะ นี่ ปลูกปีที่แล้วเหมือนกันค่ะนี่ ว่าจะมาล่อนหญ้าตรงนี้ทิ้งนะคะ เก็บหญ้าไว้ให้พี่มดกิน นี่ค่ะ มาดูตรงนี้ ตรงนี้แม่ควานก็ปลูกปีที่แล้วนะคะ นี่ มาปีนี้นะคะ สภาพก็เป็นแบบนี้ ก็กะว่าจะปลูกอีกอยู่ค่ะนี่ ถ้าเราไม่ปลูกเดี๋ยวเราจะไม่มีหญ้าไว้ให้พี่มดกินนะคะนี่ แม่ควานก็ว่าจะปลูกไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวหน้าฝนก็จะหมดแล้ว ยังไงก็ได้กินสักหนึ่งรอบก็ยังดีนะคะ ส่วนตรงนี้แม่ควานก็จะร่อนนะคะร่อนออกหมดเลยนะคะ จะดูว่า มันขึ้นไหม ถ้าขึ้นเราก็จะได้เอาปุ๋ยมาลง ปลูกปีที่แล้วค่ะ ตรงนี้นะคะ ปลูกหมดค่ะปีที่แล้วตรงนี้ก็ปลูกใหม่ ปลูกใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็ตายนะคะ ตายหมดเลย ฝนไม่มาแค่อาทิตย์เดียวนะคะ ดินก็จะแห้ง แต่เราก็จำเป็นต้องปลูกนอนะคะ เพราะว่าจะได้มีหญ้าไว้ให้พี่มดกินนะคะ เดี๋ยวแม่ควานเอาเครื่องมาแล้วนะคะ วันนี้รถซาเล้งนะคะ พร้อมกับเครื่องตัดหญ้าของแม่ควาน เดี๋ยวจะทำการร่อน หญ้าจากตรงนี้เสร็จแม่ควานก็จะไปนานะคะ นี่จะไปนาก่อน จะไปปั่นกันแทนะคะ กันแทแตกตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ได้ไปนาเลยค่ะ เดี๋ยวมาร่อนหญ้าก่อน ตัดหญ้าไว้ให้พี่มดก่อนค่ะ เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ กันนะคะ กันไม้กระเด็นนะคะ ตาจะได้ ไม่แตก อุปกรณ์นะคะ มีถุงมือ มีแว่น ถุงมือด้วยแว่นด้วยนะคะ กันไม้กระเด็นเข้าตา กันไม้กระเด็นใส่ตา นี่ก็เป็นเครื่องตัดหญ้าของเรา คลิปอาจจะไวๆหน่อยนะคะแม่ควานก็อยู่คนเดียว ดันคลิปไปดันคลิปมา ความเหน็ดเหนื่อยไม่ใช่อุปสรรคสำหรับแม่มดนะคะกำลังใจจากคุณแม่ทุกๆท่านนะคะที่มอบให้กับแม่มดคือกำลังใจที่มีค่านะคะที่มี ความหมายที่สุดนะคะ เราก็ <coughs> ได้ตัดหญ้านะคะเป็นที่เรียบร้อย นี่ก็เป็นหญ้านะคะแม่ควานใส่ปุ๋ยไปแล้วนะคะรอบหนึ่งแต่ว่า พอดีต้นหญ้ามันไม่แน่นนะคะหญ้าพวกนี้มันก็เลยขึ้น แม่ควานก็ว่าจะล่อนดูนะคะว่ามันขึ้นหรือเปล่าถ้าขึ้นเราก็จะได้ปุ๋ยมาลง ถ้าไม่ขึ้นก็เตรียมพร้อมที่จะปลูกใหม่ อันนี้ก็เป็นหญ้าที่ปลูกใหม่นะคะถ้าปลูกใหม่ก็จะสวยแบบนี้นะคะทุกครั้งที่แม่ควานปลูก ปลูกใหม่ก็จะสวยแบบนี้ทุกครั้งเลยนะคะตอนที่แม่ควานปลูกนะคะพอหน้าแล้งเข้ามา ไม่รู้มันเป็นยังไงค่ะดินตรงนี้ พอหน้าแล้งเข้ามามันก็จะตาย แม่ควานก็จะว่าจะพยายามนะคะเอาเศษเอาอึพี่มดนะคะขึ้นมา เพราะว่าเราได้ซาเล้งแล้วนะคะนี่ ตอนเช้าเวลาเราขึ้นมาตัดหญ้าเราก็จะขนนะคะพวกเศษพวกอึพี่มดขึ้นมาด้วย ตอนเย็นพอเอาอึลงนะคะเราก็จะเอาหญ้านะคะกลับไป นี่นะคะดู ฝนไม่ตก 2-3 วันนะคะดินก็จะแห้งแล้วค่ะนี่ประมาณนี้ หญ้ามันถึงตายนะคะนี่ ตอนนี้ดินเริ่มจะแห้งแล้วค่ะนี่ นี่ก็ หญ้านะคะอาหารพี่มอสนะคะสำหรับเย็นนี้นะคะ นี่เราก็พยายามร่อนในทุกๆวัน ร่อนไปเรื่อยๆค่ะนี่ ตรงนี้ก็สวยเป็นกระจุ่มนะคะตรงนี้เป็นกระจุ่ม เป็นที่ดินด้วยน่าจะเป็นที่ดินด้วยนะคะ ก็ร่อนได้เยอะอยู่ค่ะวันนี้ร่อนได้เยอะอยู่นะคะมาตั้งแต่ บ่าย 2 กว่าๆตอนนี้ตะวันใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วนะคะตรงนี้ก็ บางทีมันก็เงียบนะคะเงียบไม่มีคนเข้ามาตัดหญ้าเลยมีแม่ควานอยู่คนเดียวบางทีมันก็น่ากลัว บางปีที่แล้ว6 โมงแม่ควานก็ยังอยู่ในแปลงหญ้านะคะอยู่คนเดียวนะคะไม่รู้จะทำไง นี่ค่ะได้แล้วนะคะรถซาเล้งของเรา หญ้าเตรียมพร้อม ฝากเมตตาช่วยกดแชร์กดไลค์กดซับให้กับเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ใจดีใจบุญทุกๆท่านที่เมตตาพลายมอสด้วยดีเสมอมานะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ช่วยแชร์ช่วยกดไลค์กดซับให้กับเราด้วยนะคะ คลิปนี้แม่ควานก็จะขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ กลับบ้านกันค่ะ สวัสดีนะคะ